เอาสวัสดีนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เรามาแกะสินค้านะครับ ส่งมาจากประเทศจีนนะครับ เป็นกิเลนนะครับ เป็นกิเลนเป็นสัตว์แห่งเทพนิยายนะครับ ของชาวจีนนะครับแล้วเป็นนามสกุลของผมด้วยนะครับ กิเลนนะครับ เป็นสัตว์มงคลนะครับเขาบอกว่าจะเรื่องโชคลาภนะครับ อะไรที่ขัดขัดคล่องคล่องนะอันนี้ นะแล้วแต่ความเชื่อนะแล้วแต่ความเชื่อเป็นสัตว์มงคลนะครับ ในเทพนิยายนะครับ เป็นสัตว์มงคลนะครับ กิเลนนะครับ เป็นกิเลนนะครับเขาบอกว่า มีเสือ มีสิงโต มีสามสามสี่อย่างอยู่อยู่ในตัวเดียวกันนะครับ คอยดูว่า ออกมามันจะเหมือนเหมือนนี่หรือเปล่าผมสั่งในแอปนะผมสั่งในแอปนะท่านผู้ชม ก็ดูแกะออกมา จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมกันนะครับ ไปลุ้นพร้อมกัน ห้าร้อยแปดสิบห้า ห้าแปดห้านะครับ ราคาห้าร้อยแปดสิบห้าบาท เก็บเงินปลายทาง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ส่งมาจากต่างประเทศนะครับ ส่งมาจากต่างประเทศ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงท่านผู้ชม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะ กิเลนจะตรงปกหรือเปล่านะครับ จะตรงปกหรือเปล่า จะตรงปกหรือเปล่า อืม แพ็คเป็นยังไงนะครับปึ๊บ เป็นกิเลนนะครับ กิเลนเดี๋ยวไปรู้ว่ากิเลนเป็นยังไง ตรงปกหรือเปล่าท่านผู้ชมดูไปพร้อมกัน ปึ๊บ สั่งเป็นคู่นะครับ เป็นคู่กิเลนเขาบอกว่าต้องเป็นคู่ ไม่ว่าจะเป็นสิงโตไม่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ย ต้องเป็นคู่นะครับ สัตว์มงคลนะครับ ปั๊บ อือหือท่านผู้ชม โอ้หนักนะครับ หนักหนักหนัก โอ้ เขามีอันนี้มาให้ด้วยท่านผู้ชม มีนี่มาให้ด้วย ส่งมาจากต่างประเทศนะครับนี่ส่งมาจากประเทศจีน อืม เดี๋ยวข้างในนี้เขามีอะไรบ้าง อ๋อเขามีมีให้มาสองอัน มีมีให้มาสองนะครับ อ๋อมีตา มีตาให้ด้วย มีตา มีตา สองตรา นี่สองอันสองอันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าตรงปกหรือเปล่า กิเลนทองนะครับผมสั่งกิเลนทองมา ปั๊บ ตัวผู้กับตัวเมีย โอ้ อืม เป็น อืม เป็นเนื้อ กัดกัดดูก่อน อืม เป็นเนื้อเนื้อโลหะนะครับ แต่ว่าเหมือนเหมือนคล้ายๆเนื้อทองเหลือง แต่ว่าแต่ว่าที่ผมสั่งไปนี่มันเนื้อทองเหลืองแหละ แต่ไม่รู้ว่าต้องส่องกล้องดูอีกทีหนึ่งว่าทองเหลืองแท้หรือทองเหลืองปลอม แต่ว่าก็สวยนะครับ ก็สวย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 โอเคอยู่ โอเคเลยท่านผู้ชม ตัวผู้และตัวเมียโอ้ถือว่าตรงปกนะครับ ตรงปก ตรงปกนะครับ มาไกลนะครับ มาไกลทองเหลืองนะครับ เป็นทองเหลืองอยู่นะครับ แต่ว่าน่าจะทองเหลือง เหมือนจะผสมนะครับ เหมือนจะผสม โอ้สวย สวยมากนะครับ กิเลนคู่นะครับ ตรงปกนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ โอเคอยู่ท่านผู้ชม นี่ กิเลนมงคลนะครับ กิเลนทองนะครับ สวย สวยงามนะครับ สวยงาม เป็นทองเหลืองนะครับ เป็นทองเหลือง แต่ว่าทองเหลืองจะทองเหลืองแท้หรือเปล่านะครับ มันต้องมันมันต้องขัดดูนะครับ ถ้าทองเหลืองแท้หรือทองเหลืองปลอมเนี่ยเราไม่ต้องขัดหรอกนะครับ อืม แต่ก็โอเคนะครับ ราคานี้นะครับถือว่าสวย สวยมาก สวยมากท่านผู้ชม สัตว์นำโชคนะครับนำโชคนะครับ ผมจะไปตั้งมานะครับ เอาไปตั้งไว้นะครับนำโชค สวยงาม โอเค ถือว่าตรงนะครับ ถือว่าผ่าน อย.นะครับ ผ่านนะครับ สวยงาม เป็นไง ท่านผู้ชมเห็นแล้วเป็นไงนะครับ สวยงาม กิเลนทองนะครับ เป็นนามสกุลของผมเองนะครับ สัตว์มงคล อืม แล้วแต่ความเชื่อนะครับ เน้นว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ อันนี้ สวย ถือว่าสวยเลยแหละ ท่านผู้ชม โอเค สวย สวยมาก โอ้ ตรงปก ตั้งหันหน้านะครับ เขาบอกจะเรียกทรัพย์นะครับ ป้องกันสิ่งชั่วร้ายนะครับ สิ่งที่ไม่ดีนะครับ แล้วก็จะนำโชคนะครับ เพิ่ม เพิ่มบารมี เสริมบารมีนะครับ เสริมดวงนะครับ อืม ต้องตั้งเป็นคู่นะครับ เขาบอกให้ตั้งหันหน้าเข้าหากัน กิเลนตัวผู้ตัวเมีย อืม โอเคนะครับ ห้าร้อยแปดสิบห้า ห้าแปดห้า อุ้ย งวดนี้ซื้อห้าแปดห้าดีมั้ง ห้าแปดห้า พูดอะไรก็เป็นหวยไปหมดท่านผู้ชม ห้าแปดห้า เอ้า มาถึงเร็วนะครับ สั่งมาจากต่างประเทศนะครับ มาจากต่างประเทศ มาจากประเทศจีนนะครับ มาจากจีนนะครับ อ่า โอเคนะครับ ถือว่าตรงปกนะครับ สวยงาม ไปแล้ว สวัสดีครับ